Hi everyone วันนี้ตื่นมาก็จะกินคะน้าหมู ก็คือแบบจะกินคะน้ามาก มา เราจะเลื่อนส่วนที่แบบเป็นมันๆ ทำเอง นี่ อร่อย ไม่ได้กินคะน้านานมาก ผัดคะน้าอร่อยมาก กระเทียมเจียว คะน้าหน่อย หนึ่งอัน น้ำพริกน้ำปลา กระเทียมเจียวนี่มันเข้ากันจริงๆ กรุบกรุบกรอบดี ใส่น้ำพริกน้ำปลาหน่อยเดียว ตัดความอร่อย อร่อยมาก การคะน้า ก่อนจะทำนะก็ต้องลวกคะน้าก่อนนะ เพราะไม่งั้นคะน้าจะไม่สุก สูตรนี้ใช้ได้ ลวกคะน้ากับเกลือ แล้วค่อยเอามาผัด ฟินมาก แล้วก็นี้เองนะ ต้องไปตักอีก อร่อยอ่ะ คือมันแบบคิดถึงมากเลยอาหารไทยแบบ นานๆทีได้กินคะน้าเนี่ยเพิ่งจะได้กินในรอบปีหนึ่งอ่ะ คิดดูเลยค่ะคะน้า อืม โคตรฟิน จริงคะน้าที่จีนมีขายนะ ก็น่าจะเป็นคะน้าฮ่องกงอ่ะ คิดว่า คะน้าเล็ก อืม คะน้าเล็ก คะน้าเล็ก จะมาทำให้คิดถึงอาหารไทยเหมือนกันนะ โอเค ยังไงขอไปกินต่อแล้วกันนะ จะไปตักอีกอ่ะ อืม อร่อย กรุบกรุบกรอบกรอบ อืม ไม่ได้กินผักคะน้ามานาน <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์กันด้วยนะ เนี่ยกินเพลินนะ บางทีเรานั่งกินข้าวเป็นชั่วโมงอ่ะ สามสิบนาที ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย เออ แล้วก็นั่งกินดูนั่นดูนี่ไปอะไรเงี้ย ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ไปถึงแสนซับด้วยนะ ไปแล้วนะคน บ๊ายบาย